ผมเกิดมาครับนะฮะก็อยู่ในครอบครัวที่จนนะครับเพราะว่าบ้านเราจนแล้วก็ประกอบกับที่ ผมอยู่กับคุณแม่คนเดียวเพราะว่าคุณพ่อเสียนะครับเราก็เลยกลัวความจนมาตลอด นะครับผมนี่มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะ รวยมาตั้งแต่เด็กๆนะครับแต่ก็ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงครับนะฮะแล้วผมก็เชื่อว่า หลายๆคนหรือว่าทุกคนบนโลกนี่นะครับนะฮะอยากรวยเหมือนกันนะครับเพราะที่จริง คุณจะโกหกใครก็ได้ครับแต่ผมเชื่อว่าคุณโกหกตัวเองไม่ได้แน่นอนครับ ได้ทำงาน ในด้านที่ตัวเองชอบเป็นพิธีกรทำรายการทีวีนะครับเป็นโปรดิวเซอร์เป็นครีเอทีฟนะครับแล้วก็เป็นเบื้องหลังวงการบันเทิง เบื้องหลังหลายๆรายการนะครับถามว่าตอนนั้นเนี่ยงานเยอะมากๆนะครับงานเยอะมากๆเวลานี้แทบจะไม่มี เรารู้สึกว่า เหมือนเราทำไปอ่ะแต่มันไม่ได้อะไรกลับมานะครับแล้วยิ่งช่วงนั้นนะครับประกอบกับปัญหาที่บ้านนะเยอะมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้ทางบ้าน หนี้ตัวเองหนี้บัตรเครดิตนะฮะตอนนั้นผมเรียกว่ามันเครียดมากๆเลย นะเคยรู้สึกเครียดจนแบบ อยากฆ่าตัวตายเหมือนกัน มีรุ่นพี่นะครับที่ ผมเนี่ย รู้จักกับเขานะครับมาแนะนำให้รู้จักธุรกิจที่แบบเขาบอกว่าสามารถทำงานผ่านออนไลน์ได้ สามารถทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตได้ผมแบบบ้ามันจะมีด้วยเหรอวะบนโลกใบนี้งานที่สามารถทำออนไลน์ได้จริงๆแล้วก็งานที่สามารถแบบว่าอะไรนะเหมือนเพอร์เจอร์ที่แบบว่าสามารถทำผ่านอินเทอร์เน็ตได้หรืออะไรอย่างเงี้ย นะครับตอนนั้นผมพูดตรงว่า ผมไม่เชื่อแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากเข้าไปทำ แล้วก็มันเป็นไปไม่ได้ แต่สุดท้ายครับ เพราะด้วยความที่ ตอนนั้นไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร นะครับเลยลองมาทำเล่นดู นะครับ แล้วก็ลองศึกษาดู สุดท้ายรู้อะไรไหมครับ เหมือนฝันเลยครับ นะครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ชีวิตคุณเลือกได้จริงๆเหรอเนี่ย